ส่วนเจ้านี่ครับที่อันตรายที่สุดก็คือ เห็ดระโงกนะครับ เพราะว่าเขาจะมีพี่น้องฝาแฝดของเขาก็คือระงากนะ ที่หน้าตาคล้ายกันนะครับ อันนี้ต้องดูดีๆนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันในป่าเช่นเคยครับ จะพาไปเก็บเห็ดนะครับ เดี๋ยวก็ไปตามลุ้นด้วยกันครับ มีเห็ดอะไรให้ได้เก็บบ้างครับ
ดอกแรกเจอแล้วนะครับ เห็ดแดง หรือเห็ดแป้งนะครับ บางที่ก็อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะ ที่อินโดนีเซียเขาก็จะเรียกอีกแบบนึง เห็ดเผาะก็ยังมีให้เก็บเรื่อยๆนะ แต่มันเริ่มน้อยลงแล้วครับ ไอ้ที่ลอดหูลอดตาชาวบ้านนะ ยังพอมีนะครับ เห็ดเผาะ แต่ว่ามีลูกที่มันโผล่ขึ้นมาละ อันนี้เม็ดเล็กมาก เห็ดระโงกก็มีให้เก็บอีกแล้วนะครับ วันนี้ดอกนี้สวยมาก
นี่นะครับ เห็ดเผาะ อยู่กันเป็นคู่เลย ลูกนั้น ส่วนเจ้านี่ก็คือเห็ดไคนะครับ หรือว่าเห็ดลม นี่ครับ เห็ดตะไค ตรงนี้อีกหนึ่งดอก อันนี้ใช้ตำน้ำพริกนะครับ เห็ดไคนี่เขาจะมีกลิ่นของเขานะ ตอนนี้เสียงฝนมาแล้วนะครับ ได้ยินเสียงฝนมา ต้องหาที่หลบแล้วครับตอนนี้ นี่เห็ดไคอีกดอกหนึ่งนะครับ โอ้ ฝนตกแล้วนะตอนนี้ และนี่ก็คือที่เก็บได้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีเห็ดแดงนะครับ เห็ดแดงนี่ที่อื่นอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะ ผมเรียกเห็ดแดงนะครับ บางที่ก็จะเรียกเห็ดแป้ง แล้วก็หรือว่าเห็ดก่อ หรือว่าเห็ดน้ำหมากนี่แหละ แต่ไม่การันตีนะ กลัวว่าจะพูดผิด ส่วนเจ้านี่นะครับ ก็คือเห็ดตะไคนะครับ เห็ดตะไคหรือว่าเห็ดด่านก็เรียกนะ เห็ดด่าน เห็ดลม อันนี้นิยมใช้ตำน้ำพริกนะครับ ส่วนเห็ดแดงนี่เขาจะเอาไว้นึ่งครับ คลุกรสดีแล้วก็นึ่งใส่หวดนึ่งข้าวนี่แหละ ส่วนเจ้านี่ครับที่อันตรายที่สุดก็คือ เห็ดระโงกนะครับ เพราะว่าเขาจะมีพี่น้องฝาแฝดของเขาก็คือระงากนะ ที่หน้าตาคล้ายกันนะครับ อันนี้ต้องดูดีๆนะครับ สำหรับการกินเห็ดระโงกนะครับ ส่วนพระเอกของเราก็คือเห็ดเผาะครับ บางที่อาจจะเรียกเห็ดถอบนะครับ ทางภาคเหนือเรียกเห็ดถอบนะ แต่ที่กรุงเทพเขาก็เรียกเห็ดเผาะนะครับ ผมก็เลยเรียกตามเขานะครับ
นี่คือเห็ดเผาะ ตอนนี้ก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ได้มาสักประมาณครึ่งกิโลน่าจะได้อยู่ หลังจากนี้ถ้าฝนหยุดตกแล้วก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะไปหาต่อหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในกรณีที่หลังฝนตกนะครับ เห็ดเผาะตัวเนี้ยเขาจะหาได้ง่ายนะ เพราะว่าน้ำฝนเขาก็จะชะดินลงมาให้เราเห็นเจ้านี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เขาก็จะอยู่กันแบบใกล้ๆเคียงกัน ก็คือใช้ทัพพีเขี่ยดูนะครับ ก็จะหาเจอง่ายกว่า ในตอนที่ฝนไม่ตกนะครับ เพราะว่าดินแห้งนี่เขาก็จะกลมกลืนกับสีของเห็ดเผาะไปนะครับ เห็ดตะไคร้นี่เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับ ก็คือจะมีกลิ่นที่หอมนะครับ อันนี้นิยมใช้ตำน้ำพริกนะครับ ตรงนี้ที่พิษณุโลกนี่จะเยอะมากครับ เห็ดตะไคร้นะครับ แต่ที่นี่ไม่ค่อยเจอนะ ก็จะมีเขียวๆนะครับ สีเขียวๆปนๆ แต่ถ้าเราไปส่องกลางคืนตรงนี้มันจะสะท้อนแสงทำให้เห็นได้ง่ายนะครับ ว่าเป็นเห็ดตะไคร้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ